สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับ อันโนอิโมะ อันโนอิโมะคืออะไรคะ มันหวานญี่ปุ่นค่ะ พันธุ์นี้อร่อยมาก สั่งซื้อออนไลน์มาแล้วก็กินแล้วชอบ ก็เลยอยากจะเพาะไว้ไปหาความรู้จากเพื่อนๆชาวเกษตรนะคะ ใน YouTube บ้างบทความบ้าง ก็เลยลองเพาะดูปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดแตกงาม ที่เพาะไว้เนี่ยทั้งหมดหกหัวนะคะ แตกออกมาไม่พร้อมกันค่ะ แต่ว่าแตกแล้วก็ออกมาสวยงาม ต้นนี้ ต้นนี้เกิดก่อนใครค่ะ แล้วก็สูงยาว ตอนนี้ก็ยาวแล้วก็หาหลักปักให้ค่ะ ยาวขึ้นไปเนี่ยประมาณเกือบเมตรแล้วค่ะ สวยงาม เห็นข้างหลังไหมคะ ข้างหลังนั่นก็คืออีกพันหนึ่งค่ะ ข้างหลังนี้จะเป็นพันธุ์ม่วง Purple Sweet Lord อันนี้ก็เพาะลองเพาะอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการตัดส่วนหัวของส่วนปลายอะค่ะ เอามาเพาะ แล้วก็ส่วนหัวก็เอาไปกิน อันนี้จะแตกเร็วกว่าที่เพาะทั้งหัว แต่ว่าพอแตกแล้วก็โตช้ากว่าค่ะ ส่วนที่เพาะทั้งหัวอย่างที่เห็นเมื่อตะกี้คือแตกช้ากว่า แต่โตเร็วกว่าค่ะ แตกยอดได้งามกว่านะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ งามไหมคะ งามมากเลยค่ะ เพาะไว้เดี๋ยวพอถึงได้สักความยาวประมาณฟุตกว่าๆ เราก็เอาไปลงเพาะที่สวนได้ค่ะสวัสดีค่ะ